นายบุญสมชนพิทักษ์วงศ์รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะเลขานุการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.กล่าวว่าจากการรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนพบปัจจุบันปริมาณฝนทั้งประเทศต่ำกว่าค่าปกติของฤดูฝนถึง5% ขณะนี้ปรากฏการณ์เอลโซยังมีสถานะเป็นกลางคาดว่าจะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะเอลนีโญช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งจากการคาดการณ์ระยะสั้น 10 วันล่วงหน้ายังไม่พบพื้นที่เสี่ยงภัยรุนแรงแต่อาจมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ตอนบนของประเทศโดยปัจจุบันมีบางพื้นที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำจึงกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือพร้อมเน้นย้ำให้ติดตามสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่โดยคาดการณ์สถานการณ์น้ำในระยะยาว 2 ปีต้องวางแผนบริหารจัดการน้ำในสภาวะเอลนีโญให้เกิดผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดด้วยด้านนายวีรวัฒน์อังสุภานิชรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรด้านปฏิบัติการเปิดเผยว่าได้จัดแผนเชิงรุกรับมือภาวะฝนทิ้งช่วงจากผลกระทบจากสภาวะเอลนีโญช่วงเดือนกรกฎาคมโดยจะตั้งหน่วยปฏิบัติการ 13 แห่งครอบคลุมทุกภูมิภาคพร้อมขึ้นบินทันทีทั้งการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งการเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าและการเติมน้ำในเขื่อนซึ่งจากการวิเคราะห์พื้นที่ประสบภัยแล้งที่มีการขอรับการช่วยเหลือเบื้องต้น 65 จังหวัดและพื้นที่ประกาศภัยแล้งของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของภาคเหนือและภาคกลางซึ่งปัจจุบันเริ่มมีการเพาะปลูกแล้วจึงเตรียมการรับมือควบคู่กับการปรับแผนปฏิบัติการขึ้นบินในรูปแบบเต็มอิ่มในพื้นที่ที่ต้องการฝนหนักด้วยการระดมขึ้นบินปฏิบัติการให้เกิดฝนได้อย่างเต็มที่
กรมฝนหลวงการบินเกษตรได้วางแผนเชิงรุกเพื่อช่วยเหลือพื้นที่เกษตรและก็พื้นที่ประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงนะครับเราได้สั่งการและก็จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง 13 หน่วยควบคุมพื้นที่ทุกภาคในประเทศไทยนะครับสามารถ standby ขึ้นบินตามคำร้องขอหรือพื้นที่ที่ไหนตรวจพบว่ามีปัญหาภัยแล้งนะครับเราจะขึ้นบินทันทีเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้พื้นที่ป่าไม้ก็ดีเพิ่มปริมาณน้ำฝนให้กับพื้นที่เกษตรกรรมโดยมีการวิเคราะห์เชิงพื้นที่นะครับโดยใช้ฝนหลวง GeoMap เข้ามาวิเคราะห์ในการขึ้นปฏิบัติการเพราะฉะนั้นในเรื่องการเตรียมความพร้อมของฝนหลวงเองเนี่ยผมว่าด้วยศักยภาพทั้งเครื่องบินเองซึ่งอาจจะไม่เพียงพอการปฏิบัติการนะครับแต่บุคลากรไม่ว่านักบินนักวิทยาศาสตร์นักโปรยสารช่างเครื่องทุกคนเนี่ยมีความพร้อมที่จะขึ้นปฏิบัติการนะครับตามปัญหาที่ตรวจพบเจอหรือการร้องขอจากเกษตรกรหรือในทุกพื้นที่ที่ร้องขอมา
ทางนี้จากการเปิดปฏิบัติการฝนหลวงตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาสามารถแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายด้วยการเจาะชั้นบรรยากาศขึ้นไปโปรยน้ำและน้ำแข็งแห้งทำให้เกิดช่องบรรยากาศดึงฝุ่น PM 2.5 ทะลุขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศได้สำเร็จรวมถึงขึ้นปฏิบัติการยับยั้งและบรรเทาการเกิดพายุลูกเห็บในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาลิชัยโย รายงาน